ສະບາຍດີ สวัสดีท่านผู้ชม มื้อนี้อากาศดีดีเนาะพี่น้องเนาะ เฮามาปิ้งหรือว่าย่างซี้นหมู ย่างเนื้อหมูเนาะพี่น้อง มีหมูมีไก่ มาย่างกัน มาเด้อพี่น้อง แซ่บๆนำกันเด้อ ใกล้สิสุกแล้ว เห็นบ่พี่น้องเหลืองอ้อยๆ น่ากินบ่พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ เฮาก็กินกับข้าวสวยหรือว่าข้าวเหนียว จ้ำแจ่วเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่ากินกับส้มตำ มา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 พี่น้อง สุกแล้วเหลืองงามหลายเนาะพี่น้องเนาะ น่ากิน น่าทานมากๆเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อ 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 เป็นตาแซ่บบ่ปิ้งซี้นข้อยพี่น้อง ย่างซี้นข้อยเป็นตาแซ่บบ่ เหลืองอ้อยๆ อ่อมต่อมปิ้งไฟอ่อนๆเนาะพี่น้องเนาะ น่ากินหลายเนาะพี่น้อง มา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  มา ไผหิวแล้วมาเด้อพี่น้องเด้อ ไผหิวแล้วสิท่า มามามาสุกแล้ว เอาไปซอยเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปซอยกินกับตำบักหุ่ง กินกับตำถั่ว กินกับตำแตงเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าบ่มีตำถั่วตำแตงก็กินกับแจ่วข้าวเหนียวก็แล้วเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อ ไก่เฮาก็เหลืองแล้ว เหลืองงามแล้วพี่น้อง ปิ้งไฟอ่อนๆ เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ มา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 